ครับสวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหมองทุกบอลครับ มันนี่กับผ้า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับที่อยากได้งวดไปเลี้ยงครับงวดไปเลี้ยงครับก่อนปีใหม่ครับนี่อยากได้แม่ลูกงามๆอย่างสีนะครับเด้อ นี่ครับมันนี่ผ้ามาต่อทรัพย์เจริญนะครับเนาะฟาร์มนี่ก็ ราคาเบาๆครับราคาเบาราคาถูกนะพี่น้องเนาะ หางวดไปเลี้ยงหาของขวัญใส่ปีใหม่ครับอย่าลืมครับมาฟาร์มนี่ครับ อ่ะครับรายละเอียดราคาเป็นยังไงครับ มันนี่ก็เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ ครับลูกงามๆทุกชุดเลยนะครับเนาะนี่ แม่ขาวลูกแดงก็มีครับพูนครับนี่ นะครับราคา ราคาสิเป็นไดพี่น้องถืออกถึกใจซ้ำใดกะ เบิ่งราคาไป พร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผม วันนี้ก็มีงัวมาฝากพี่น้องประมาณแปดคู่ครับ
พี่น้องอยากได้เด้อครับต่อจากนี้ไปพาอะไรเบิ่งเนาะ
ครับผม
การรับประกันเฮาคือเก่าบ่ครับ
ไอ้คือเก่าเหรอครับสิบห้ามื้อครับส่งฟรีทั่วอีสาน
ทุกแผล รับประกันทุกแผลสิบห้ามือด้วยครับเด้ออยู่ฟาร์มนี่แล้วก็ส่งฟรีอีกทั่วภาคอีสานเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็ส่งให้ทุกภาคนะครับแต่ภาคอีสานเฮาส่งให้ฟรี
ราคาตรงกันจังนี่กันครับบ่ยากครับภาคอื่น
อ่าเอาช่องทางการติดต่อครับคันอยากได้
ครับไอ้เบอร์โทรติดต่อศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สี่สี่เก้าแปดครับ ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้
อืม
Facebook ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผม
ครับผม
ครับ
ขันอยากก็เบิ่งอยู่ของอยู่บ้านกับมาบ้านน้องโคลัง
ได้ครับผมบ้านคูลังตำบลก้ามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม
นี่มาหม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจะได้งวดต้นทุนราคาเบาๆครับ
ครับ
เอาเริ่มจากเบอร์แรกเลยเนาะ
นี่ครับเบอร์หนึ่งเนี่ยครับแม่ลูกดูนมอยู่ครับ
เบอร์หนึ่งครับประเภทลูกครับไม่ต้องห่วงครับโฟกัสที่ลูก
ครับ
โอ้ลูกไงลูกงามเลยครับสีแดงจึงคืง
เบื้องการใจลูกแล้วครับแม่ยังไง
เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่
ครับผม
ลูกสาวเพิ่นนี่เป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกเคฟสามหนึ่งครับผม
โอ้ลูกเคฟสามหนึ่งเอกสารมีเนาะ
เอกสารหายครับผมผู้เฒ่าปัญหาว่าเห็นครับ
อ๋อเพิ่นว่าลูกเคฟสามหนึ่ง
ครับลูกหลอดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าโค่นหางไงด้วยครับเด้อโค่นหางไง
ครับ ตัวตนดีครับ
เปิ่นขา อันอายุเพิ่นจักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณห้าเดือนนะครับ
ห้าเดือน
ครับผม
เป็นลูกตัวที่ไหนของแม่นี่ครับ
ลูกแรกครับผม
โอ้เป็นงัวลูกแรกเลยเด้อครับตัวนี้งูหนาครับหนาหนาหนา หนาแห้ง บัดนี้แม่สูงหลายไปเลยครับ
สูงร้อยสิบร้อยสี่สิบห้าอยู่บ่ครับ
ว่ามันสิกายอยู่ติ
ครับ
น่าจะกายร้อยสี่สิบห้าบ่ได้ผมว่า บัดนี้ท่านทับไป
แม่นี่ผสมได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
ผสมยังครับ
ผสมกับช็อกโกแลตไว้ครับ
อ๋อแม่ผสมช็อกโกแลตไปเดือนหนึ่งเด้อครับเด้อเป็นงัวลูกแรกครับราคาเปิดหลายไปเลยครับ
สามหมื่นสามพันบาทครับ
สามหมื่นสามพันครับลูกหนาๆอย่างสี่ครับพี่น้องเอา เบิ่งเอาครับ ลูกนี่มุมีตำหนิ นี่ครับโอ้หนาให้ลูกดีเนาะ เบิ่งท้ายแม่เพิ่นครับ แม่เพิ่นเครื่องดำท้ายมีปานสีขาวๆด้วยครับนี่ มีปานสีขาวๆนมนี่อืมถือว่าดี
ครับ
คันให้ลูกเทพๆแบบนี้น้ำนมดีแน่นอนครับ
ซื้อไปเลี้ยงบ่ผิดหวังครับเนี่ยเบ็ดน้อยเฮ็ดแนวมัน
นี่นี่เลี่ยมนี่ครับพี่น้อง
จ่ายน้ำนมดีครับนี่แม่นี่
ถือว่า
ตัวตนดี
แม่ได้โค้งสร้างไงเงาด้วยครับเด้อ อ่าลูกนี่หนาครับลูกหนาตึบเลย ลูกก็สิกินนมเจงเติบแล้วครับนี่ ปุ่นอ่ะ
พลังน้ำนมดีครับพลังนมแม่
อืม น้ำนมเพิ่นดีอยู่ดอกพี่น้องคันท่านบ่นาปนี่นะลูก เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกโอ้งามหัวเหยียบสีโลนเนาะแม่เนาะมีเขาติปิ
โล้นโล้นอยู่ครับโล้นอยู่แต่มันแช่ออกทำนั้นซื่อๆ
เออให้ติปิให้ถือว่าให้โลนหลุดเนาะ
ครับ
อืม อยากได้งัวลูกงามๆกับแม่นี่แหละครับ โฟกัสที่ลูก
ลูกหนังหนาตึบเลยแหละครับ
อ่า บ้านนี้แม่ก็เป็นแม่ที่ให้ลูกเก่งเอ้า ก็สิหาช่วงนี้แหละครับขันเป็นพี่น้องเฮา
นี่ครับ ต่างคอยัง
หางัวไปเลี้ยง ทับเอาลูกกับเต้ามันเนาะ
ครับ
ก็สิหาส่งจังซี่ล่ะ นิสัยก็ถือว่าเชื่องคุณ คอขาเล็บเบิ่งให้เราเด้อครับเด้อบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ท้ายๆปี หกเจ็ดเลยครับใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วล่ะ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าแล้วเนาะอีกบ่กี่มื้อปีใหม่เนาะ
ครับ
เอาหางัวไปใส่ปีใหม่เด้อครับเด้อเอาไปเป็นของขวัญก็ได้เนาะครับเนาะ อยู่นี่ ราคาบ่แพงครับพอฟังครับ สมน้ำสมเนื้อขนาดแล้วพี่น้อง นี่คือเบอร์ที่หนึ่งของฟาร์มครับ ครับพี่น้องมาอย่ามาเบอร์ที่สองครับลูกข้อหน้าหนา อ่าเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่คือกัน
ครับ
ชุดนี้ลูก ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกนี่ประมาณ สิบ่เจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนนี่ครับ
อยู่ว่างหกเจ็ดเดือน
แม่ก็ท้องได้สี่เดือนกว่าแล้วครับ
แม่ท้องสี่เดือน
ครับสองได้สามครับนี่
เบอร์ที่สองครับซื้อสองได้สาม
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
แม่ ราคาสองหมื่นเก้าพัน
ครับ
สามตัวด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
เพราะว่าทองเขารับประกันให้เนาะ
แม่นครับสองได้สามครับตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
ลูกตัวนี้ลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกตัวที่สองครับสามในท้อง
โอเค ในท้องตัวที่สามเนาะ
ครับผม
โอ้เอาครับราคานี่ครับซื้อสองได้สามอันลูกพ่อได้ครับเห็นอยู่นี่
ตัวนี้บ่หูพอครับ
บ่มีประวัติแต่ว่าเบิ่งจากเนื้อจากหนังมังสาเลยครับเด้อข้อหนาครับ
ครับผม
นี่พี่น้อง ต้นทุนถือดีครับชุดนี้เนาะ
ครับผมได้สามหัวใจเลยครับ
อืม ส่วนแม่นี่สูงหลายเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่ก็สี่ร้อยสี่สิบบวกครับผม
สี่สิบเห็นแน่นอนครับน้ำลางทั้งแม่ทั้งลูกงามครับแม่นี่
ครับน้ำล้างก้นต้นนะครับ
น้ำสวยครับน้ำลางสวย เครื่องอมอม
ครับ
นมก็ถือว่าดี คอเล็บเด้อครับเด้อแม่เพื่อนนี่ก็อ้าวงามงามครับ เหลี่ยมเขาทา ให้ลูกไข่เนี่ยแหละครับนี่ชุดนี้ สองหมื่นเก้าพัน
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยบาทเด้อครับเด้อชุดนี้พี่น้องสิได้กันสามโต ลูกตัวที่สามในท้องเนาะ
ครับ
ตัวที่สองนี่ยืนอยู่นี่ครับนี่เบิ่งการส่งลูกด้วยด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผู้มักเลี้ยงมักขุนครับ เขาคุ้นไว้จักสามสี่เดือนนี่หนาตึ๊บเลยครับเนี่ย เอาส่งเพิ่นดีครับส่งเพิ่นดี
ครับตัวตนดีครับงัว
อ่า เหลี่ยมเพิ่นงาม น้ำลางเพิ่นหลายเด้อครับเด้องัวแม่ลูกชุดนี้ ผู้ที่เอาไป เฮ็ดกำไรต่อนี่มาไว้ครับเนาะ
อีกจักหน่อยงัวขึ้นปีหน้าขายแต่พี่สาวก็ได้ทุนคืนแล้วล่ะครับ
อ่านี่คือเบอร์ที่สองเด้อครับเด้อราคา เปิดไว้ต่อได้ทุกตัวครับภาคอีสานส่งฟรีคือกัน ทุกตัวทุกโคมนะครับเด้อ ครับบัดนี้มาเบิ่ง เบอร์ที่สามครับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ ชุดนี้นี่ น่าจะหัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับ
แม่ก็โล้นแต่งเนาะมันบ่
แม่นครับ
เอาทรงงามทรงสวยแต่สีนี่โอ้พี่น้อง
สีบาดใจเลยล่ะครับ
สีนี่ให้ว่าผู้มักสีแดงนี่ บ่ควรพลาดเลยครับนี่โอ้เข้มแห้งเนาะสีเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับพี่น้องเครื่องดำดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ เครื่องดำดีทั้งแม่ทั้งลูกหนางามผมก็ตัวนี้เนาะ
ครับ
ลูกสาวเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกสาวประมาณสามเดือนนี่ครับ
ลูกสาวอายุสามเดือน
ครับ
ลูกพ่อได้คือแดงคักแท้
ลูกพริกแดงครับ
อืมสมซื่อสมนั่นเนาะ <laughs> ลูกสาวพริกแดง ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับ
ลูกแรกครับ
อ๋อได้สดอีกเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่ก็สิสูงประมาณร้อยสามเจ็ด สามห้า สามเจ็ดนี่ครับ
อืมระวังนี่เนาะ
ครับผม
เอา ได้สดได้แดงได้สดครับพี่น้องได้เครื่องดำๆน้ำรางดีๆราคาเปิดไว้ร้านเลยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
อืม สีแดงๆสีครับราคาสองหมื่นนี่ <laughs> เฝ้ายุม เอารถพี่น้อง นี่ก็ถือว่า ผู้ที่สิซื้อไปหากำไรต่อด้วยครับเด้อ ไปขุนอีกจักหน่อยครับให้มันตึงๆจักหน่อยเนาะ
ครับ
อันนี้เพิ่นยังตกน้ำเลี้ยงถึงแม้ถึงลูกครับผู้ที่หาไปไปหาไปเป็นไปเลี้ยงนะครับเด้อก็น่าจะเอาหัวส่งนี่แหละครับ ส่งดีแต่ตกน้ำเลี้ยงซื้อนะครับเด้อส่งดี สีงามนี่ครับ
ซื้อมาเมื่อเช้าทันได้กินหญ้าปานใดครับ มันขี้มันเหี่ยวออกอยู่
เพิ่งสิมา
ครับ
ตัวรถจัดมานี่ก็นี่แหละครับนี่
ก็ กินอิ่มอิ่มจักมื้อสองมื้อมันก็โก้เท่านั้นแหละครับ
บ้านคุณ
มันทันได้กินหยังปานใด
เออ เอาครับต้นทุนถือครับพี่น้อง ซื้อใส่ปีใหม่เลี้ยงกันใส่ปีหน้าค่างวขึ้นเนาะ
แม่นครับ
มันก็เริ่มสี
งัวก็เริ่มอึดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวนี้หายากแล้ว
ยับแน่ขึ้นมานิดหน่อยอยู่ครับตัวละพันสองพันอยู่ดอกครับ อืม มันก็ ขึ้นสามลงสามที่เขาว่ามันสามปีนี่เด้
ยามมันถูกนี่ซื้อไว้โลดครับ อย่าซื้อแต่ยามมันแพง
เออ อ่ายามมันถึงมันตาซื้อไว้อยู่เด้เนาะ
ครับ แม่ลูกส่ำตัวละหมื่นกว่าบาทหนึ่งครับนี่
เบอร์ที่สามเนาะ
ครับผม
ต่อมาครับพี่น้องครับเบอร์ที่สี่ เบอร์ที่สี่ลูกหนาตึบบาทเนี่ยแม่ออกสี เหลืองเม็ดเทาเม็ดเข่าอ่าเครื่องดำแข้งขางามครับแม่ลำตัวออกยาวๆน้ำล่างนี่โอ้โอนต้นแต่ว่าลูกสีแดงท้ายหน้าหนาครับ เบอร์ที่สี่ครับ แม่ลูก ได้จักเดือนหรอครับลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกสาวก็สิบ่ หาเดือนไปแล้วติครับ
ลูกสาวห้าเดือน
ครับ
นี่ครับเด้อแม่ท่านทับไปครับ
แม่นี่ผสมได้ สิบกว่ามื้อนี่ครับผสมโตไว้
แม่ผสมยังครับ
ผสมโตครับ
แม่โค้มตัวสิบกว่ามือ
ครับ
สูงหลายไปเลยครับ
แม่ก็สิร้อยสี่สิบบวกพู้นแหล้วครับ
สี่สิบบวกเนาะ
สี่สิบกว่าพู้นล่ะ
เออเออ ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
ลูกตัวแรกครับ
โอ้ได้สดชื่อกัน
แม่นครับ
นะครับหน้าตางามเลยครับงวดตัวนี้แต่ว่าออกสีเม็ดเข่านอนแม่เนาะ
ครับแต่ว่าลูกแดงดีครับ
แต่ลูกปัดแดงแดง พี่น้อง อืมลูกก็สิสูงร้อยสามกว่าเด้อครับนี่ นี่ครับอืมก็เป็นแม่งัวแม่อีกแม่หนึ่ง
ครับ
ที่ให้ลูกเป็นเก้าให้ลูกแค่เนี้ยนะพี่น้องบาดนี้
ครับ
นี่ครับ
แม่ก็มีตำหนิเคยเป็นรอยลำปีน้อยๆครับบ่หลายดอก
แม่เพิ่นเนาะ
ครับจักจุดดอก
ให้ ผ่านลำปีมามีจุด
แต่ลูกบ่เป็นหยัง
ราคา ราคาเปิดร้านไปเลยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทคือกันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันละพี่น้องเอารุ่นสามครับบ่ติดทับไม่ แต่ว่า <coughs> ดีแต่มองเพิ่นให้ลูกงามนี่แหล้วเนาะ
ครับ
ติดบ่ติดนี่บ่ฮู้เด้อครับเด้อ อันบ่ติดเฮาก็ทับไม่เอาเนาะเบิ่งอีก
ครับ
สิบกว่ามื้อนี่คันมันขึ้นก็ทับไม่ทันละ แต่ว่าให้ลูกงามเด้อครับหน้า อ่าท้ายนี่ ท้ายหนาดี
แม่นครับ
เครื่องดำลูกสาวเพิ่นเปิ้นขา แข้งขาตรงดีครับ นี่อ่าพี่น้อง ซื้องัวปีหกเจ็ดครับเอาไปเลี้ยงปีหกแปดครับ ถ้าเกิดมัน ราคาดีขึ้นมานี่ กำไรอืดซ่าได้เลยครับนี่ ขายกันจะสี่หมื่นพุ่นละครับ ตุนตุนขึ้นจังน้อยนี่เนาะ
แม่นครับ
นี่คือเบอร์ที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ที่ห้าครับ ก็เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่คือกัน แม่ออกสีแดงบ่เข้มเด้อครับเด้อแดงเรื่อๆลูกกับสีคือแม่ครับ ลูกนี่เห็นท่ายอยู่นี่ลูกท่ายหนาดี
สีข้าวเปลือก
แต่ตัวนี้แม่ลำโตใหญ่ครับ
ตัวต้นดีครับ
แม่ลำโตใหญ่ นี่ครับเด้อ อ้าวข้อหนาเด้ครับเด้อเพิ่นโอ้ โอ้ข้อหนาตัวลูกสาวเพิ่นเนาะ
ครับ
ท้ายกันหนาดีจักเดือนครับลูกสาวนี่
ลูกสาวประมาณสองเดือนที่เข้าสามเดือนนี่ครับ
สองสิเข้าสามเดือน
ครับผม
แม่ยังบ่ทับหรอกเนาะ
บ่ครับ
แม่นลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับ
ลูกแรกครับเนี่ย
เป็นงวดลูกแรกกะ
ครับ
ได้สดละพี่น้อง ความสูงแม่นี่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบกว่าพู้นแหล้วครับ
ความสูงแม่นี่เห็นเห็นครับเห็นเลยละร้อยสี่สิบขึ้นแน่นอน ส่วนแข้งส่วนคอส่วนเล็บส่วนขาด้วยครับเด้อแม่ ทึ่งลูกละ ดีดีดี
ตัวดีครับ
อ่าบัดนี้น้ำล่างเพิ่นก็ถือว่าอาลาดอยู่เนาะ
ครับผม
เงาอาลาดอยู่ นี่ครับท้าย เครื่องอมๆนะครับเด้อ คนหางไงครับแม่นี่ ร้อยสี่สิบห้านี่น่าจะเห็นนะครับตาม สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ กะกะโดยสายตานี่นะครับ ลูกนี่ตัวดี
ครับ
เป็นลูกตัวแรกก็ถือว่าได้สดอีกโคมหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
ราคาครับเปิด
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยได้พี่น้องบาทเอาถึงลงมาอีกครับ เพิ่นสีบ่เข้มปานใดเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยเปิดตามสีตามแสง แต่หน้าตาดีเลยครับหน้าตาหนังแข้งขา การให้ลูกการส่งลูกครับ
ครับ
ก็ถือว่า ดีดีดีถึกตาอยู่ครับถึกตาอยู่ ลูกแผ่นหลังนี่เป็นร่องอยู่เด้ครับตัวนี้
ตัวดีครับ
อ่าเปิดขาใหญ่ครับนี่
แผ่นหลังกว้าง
อืมหลังกว้างดีได้ลูก เนี่ยหนังเขาทา เอาราคาเบาครับ ต่อทรัพย์เจริญครับพี่น้องอยากได้งวดราคาถือครับมาเบิ่งเอาอยู่นี่ครับ น่าจะ แข่งเพิ่นอยู่ที่ราคานี่แหละเนาะ
ครับผม
เปิดให้ถือก็มูแล้วก็งัวก็บ่บ่ขี้ไล่เด้ ก็พ่อเบิ่ง
งัวพ่อเลี้ยงครับผม
อ่าพ่อเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงแล้วว่าง่ายไปซะ
สำหรับคนงบน้อยครับ
ซื้อไปก็พี่น้องก็รับรองว่าบ่บ่ผิดหวังดอก
ครับ สมัยที่กี้มันก็เป็นงัวแพงคือกันละหมู่นี่
อืม แต่เฮาก็ มันลงมาเฮาก็ขายตามนี่เนาะ
แม่นครับ ขายตามเนื้อผ้าขายตามสภาพแล้วครับ
อืม ขายตามสภาพขายตามเนื้อผ้า ถ้ามันขึ้นมาบ่อยดอกครับราคาสอง สองเจ็ดนี่บ่ได้
อย่างต่ำก็สี่กว่าแล้วครับส่ำนี้ที่จริง
ครับครับ อืมอ้าวเขาท่าอยู่ดอกครับเขาท่าอยู่เบิ่งจากแข้งจากขา จากน้ำใต้น้ำล่างมือลึงพุ่ง หน้าตาลำโตการทรงลูก
หน้าโหนกกระบาลกว้าง
อืม พูดนะ น่าจะร้อยสี่สิบห้าพุ่นละพี่น้อง นี่คือเบอร์ที่หาด้วยครับเด้อ
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่หกครับโอ้ลูกนี่น้อยครับบาทเนี่ยเป็นลูกแม่ให้ลูกยังครับเนี่ย
ลูกแม่ครับ
เป็นลูกแม่แม่ลูกลูกแม่โอ้ออกได้จักมือเลยครับนี่
หามือนี่ครับ
<laughs>
สายบือท่านได้ล้นอยู่ครับ
หามือนี่
ครับ
โอ้ เป็นงัวออกสี
ชี้บักตาลสุกครับ
เออสีน้ำบักตาลเนาะ สีน้ำบักตาลสุกๆตาลแก่จันว่าพุ่นละนี่สีนี่ โอ้น้ำใจน้ำล่างดีตัวแม่สูงหลายไหมครับเนี่ย
แม่ก็ประมาณร้อย สามห้าบวกลบแล้วกันครับ
อืมอืมอืม ลูกหน่อยด้วยครับเด้อนี่
ครับ
บ่กล้าเขาไกลปานใดเนาะ
ครับ
ลูกนี่เธอได้หามือได้ไหม เยี่ยมเลย ลูก นี่นี่ครับเพศเมีย หามือนี่เออเขาท่าของเพิ่นอยู่ได้เหรอเนาะ
กินเนี้ย
สีสีได้แม่อยู่ได้เนาะ
ครับกินยาเป็นแล้วเล่น
อ๋อ <laughs> ราคาเปิดร้านเลยครับนี่
หมื่นเจ็ดพันครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
อ๋อพี่น้องครับเอาไป หาใส่หยาวเนาะ
ครับ
ไปเลี้ยงเบิ่งลูกเพิ่นสิใหญ่ได้ซ้ำใดงามเท่าใด อยู่กับการเลี้ยงแหละครับ งัวสิงามบ่งาม คนที่สวยบ่สวยก็อยู่การตกแต่งนี่แหละครับพี่น้องศัลยกรรมนี่แหละ อันนี้ก็ไปแต่งเอา ไปเลี้ยงเอาครับ โอ้ตำนี้มีหูสอยเด้อพี่น้องนี่เห็นเรา
ครับตอนนี้อั่นหูใส่มัน
หูขวาครับหูขวาสอย
แต่ก่อนมันมีเบอร์หูครับ เจ้าของเก่าเพิ่นบอก
อ๋อเบอร์เบอร์หัวเขาเขาเขาแท่งเบอร์หูมันบ่
แม่นครับบัดนี้เพิ่นเอาออกบ่เป็นเพิ่นเลยดึง
ดึง
มันเลยอันนี้ซื่อครับ
โอ้ยเนาะ <laughs> ดึงก็จะดึงหูงัวสอยเนาะ
ครับ
เป็นเป็นตัวแมงงัวที่ไข่แน่เติบแล้วครับเบิ่งจากสีทับพอแดงๆนี่โอ้น่าจะงาม ราคาเท่าไหร่ก่อน
หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเนี่ยพี่น้อง ก็ถือว่าราคาต่ำๆเนาะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันก็ซื้อก็ซ้ำงัวสาวเนาะงัวสาวน้อยๆเนาะ
แม่นครับ แม่น
อันนี้ได้แม่ลูกครับ
อันนี้ได้สองตัวแล้วครับเนี่ย
อ่าลูกลูกตัวใดเพิ่นครับเห็นอยู่นี่
ลูกบ่สองกับสามนี่แหละครับ
อ่าบอสองกับที่สามด้วยครับเด้อ เบอร์ที่หกเนาะ
ครับผม
ลูกน้อยๆเยอะครับบ่กล้าเข้าไปไกลมันคักดอก <laughs> มันสิห่วงห่วงลูกจักน้อยแหละครับเบิ่งธรรมดาเนาะ
แม่นครับ
ต่อมานี่เบอร์ที่เจ็ด
เจ็ดครับ แม่เล่ครับ เล่ทองครับ
อ๋อครับบัดนี้มาเบิ่งว่าชายเล่ครับสีขาวจุนพูน อ่าเล่น่าจะติดมันแล้วเนาะแม่นี่เนาะ เห็นบ่
บ่ครับติดเล่เลยแหละครับ เล่เล่เลยแหละครับเนี่ย
เล่เลยบ่ อืม
คันเล่มันมันสิมีตะหนอกจักหน่อย อันนี้บ่มีหนอกครับ
เด้
มันหลังตรงเลย
แต่มันหันเล็บบ่แดงปานใดเนาะ
ครับ มันบ่อมชมพู
เออ
หมู่นั้นเล่ไหมดองไหมทองของเขา
อืมบัดนี้แม่นี่ท้องอีหยังกับพ่อใด
ท้องเล่เลยแหละครับ
กับพ่อเล่เล่นบ่
แม่นครับ ใบหลอดมีครบเบิดครับเนี่ย
โอ้ลูกลูกที่ท้องนี่ตัวที่ใด
ประมาณตัวที่สองนี่แหละครับ
วางวางนี่เนาะ
ครับ
เขาแหลมแหลมครับเนี่ยเบิ่งพุ่นน่ะปีนี้เลย เล่ความสูงกันร้อยสามสิบเจ็ดสามแปด
ครับ แม่นครับ
ครับแม่เล่เด้อครับเด้อ ท้องกับ ชาเล่ท้องจักเดือนก่อน
ท้องประมาณ หกเดือนนี่ครับ
หกเดือนนี่รับกันโอ้ใกล้แล้ว
กำหนดคลอดเดือนมีนาไหมครับ
โอ้ใกล้แล้วก็แล้ว บ่โดนแต่ว่าเราเราเราสงกรานต์ก่อนสงกรานต์เนาะ
ครับ แม่นครับ
ราคาได้ครับ
หมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ
อ่ะพี่น้องหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ ซื้อไปเบิ่งลูกเพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่นให้ลูกออกมางามซ้ำใดเนาะ
ให้ลูกดีครับ ลูกตัวก้อนเป็นตัวผู้ครับ
อืม ห้วยไอ
แยก แยกลูกขายซิครับ
อ๋อตัวตัวแรกตัวตัวตัวตัน ทัดอยู่นี่เป็นตัวผู้ติ
แม่นครับ
อืม
ตัวนาที่เป็นตัวแม่ก็ได้บอกว่าถือครับเนี่ย
อ่ะบอกว่าถือเนาะ
ครับผม
ในทองมันน่าจะให้เป็นตัวแม่ก็บ่จักละ ทองกับเลขคือกันนะผมมักสายเนื้อครับ สายเนื้อตลาดบน นะครับ ซุ่มนี่ราคา ราคาบ่ใครตกหรอกครับ
ครับ
พวกแองกัดแบงกัด
ดีกว่าซื้อแม่สาวครับนี่
ชาลงชาเล่พวกนี้ราคาดีอยู่เพราะเป็นเพราะเพิ่นเป็นเนื้อเนาะ
ท้องแล้ว ครับเลี้ยงอีกสามเดือนได้กินน่อง
อืมมันเขาจะขายราคาเนื้ออยู่แล้ว
ครับ
นี่นะครับเด้อ อาอยากได้ทักมาครับราคานี้ต่อไป
แม่สาวครับนี่
เบอร์ที่
งัวงามคู่ครับเบอร์แปดครับนี่
เบอร์ที่แปด เบอร์ที่แปดนี่ แพ็คคู่เลย
แม่นครับผม
เป็นงัวแม่ทั้งสองตัว
แม่สาวน้อยครับ
อายุประมาณจะเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ เจ็ดแปดเก้าเดือนไปนี่นะครับ
อยู่ว่างนี่เนาะ
ครับผม
แปดถึงเก้าเดือน นี่เพราะเขาก็เริ่มติดปีแล้วล่ะพี่น้อง สีแดงทั้งคู่เลย นี่ครับเนี่ย ความสูงกาเล่าๆยี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับ
เห็นอยู่แล้วครับมีหาบวกอยู่ดอกนี่ ลำตรงลำโตคอแข้งขาแต่ละตัวนี่ก็ถือว่า เขาทายได้พี่น้องกล้ามเนื้อเห็น นี่ครับนี่ เบอร์ที่แปดครับแพ็คคู่สองตัวเป็นเพศเมีย เครื่องดำทั้งสองตัว หลายๆมุมเนาะ
ครับ เบิ่งให้หลายมุมโลดครับเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง
สำหรับคนงบน้อยฮะเทียขายอ้อยมันเนี่ย
อืมไร
ซื้อไปเลี้ยงใส่ปีใหม่ นี่ไปขาย
เอาราคาครับบัตร
หมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นกับพันบาท
ครับผม ตัวละเก้าพันกว่าบาทนึงเนาะครับ
อืม ตัวละเก้าพัน
ส่งให้ฟรีพร้อมมาเนี่ย
ตัวละเก้าพันนี่ส่งให้ฟรี
ครับ
สมมติว่า ส่งไกลๆมันจะถือตัวละห้าพันนี่เห็นตัว
ครับ
<laughs> ส่งไกลๆเนาะภาคอีสานเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้พี่น้องกันซื้อสองตัวนี้ไปนี่
ปีหน้าได้ทับเลยครับ
อ่าคำแม่นทับ เลี้ยงกันดีๆกำไรล้วนๆล่ะครับ ทับออกมาติดลูกแค่กำไรหลาย เก้าแปดถึงเก้าเดือนประมาณนี้เนาะ
ครับราคาส่ำนี้ซื้อไปขาดทุนยากแล้วครับมีแต่กำไรไปหน้าครับพวกนี้
เอา ครับมูนี่บ่ขาดทุนหรอกครับเพราะว่าราคามันต่ำ แล้วเป็นงัวแม่สาวน้อยอีกต่างหากเนาะ
ครับมันใหญ่ไปหน้าครับ
ในไปนาครับนี่ ครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งงัว ราคาเบาๆครับ ฟาร์มนี่เพิ่น ขายน่าจะราคาถูกกว่าหมู่อยู่สังเกตเบิ่ง บ้านนี้งัวกะ สมน้ำสมเนื้อได้ครับเด้อต่อได้สุโต
ครับ
การส่งส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ พี่น้องหางัวไปเลี้ยงผู้ทุนบ่หลายปานใด อยากมีงัวเลี้ยงก็ลองมาเบิ่งเปิดใจมาเบิ่งเนาะ
ครับผม
ลองเปิดมาเบิ่งเบิ่งนะครับเด้อเอา ถ่ายคลิปครับ
มีอย่างหลายครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับบ่ต้องว่ามันตะดึกครับ
อืม
คลิปบางหันเพิ่นผู้หนึ่งโทรตะดึกก่อนเพิ่นได้เปรียบก่อนหมู่ <laughs> ผู้หนึ่งบ่เกรงใจบ่กล้าโทรก็เลยบ่ได้โทรเลยบ่ได้งัวซ้ำครับ
เออ
คลิปว่าหันก็ตอบรับมาดีอยู่ครับเบิดทุกแม่ทุกตัวเลยครับผม
เอา ขั้นคลิปนี้ขันหมดไว้
ครับ
ก่อนปีใหม่นี่สิหามาอีก
แม่นครับผม
หาราคาที่ถึงมาอีก
ครับ
ขั้นพี่น้องให้การสนับสนุนหมดไว้เนาะ
ครับผม
เอาครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่เขามาติดตามเขามาเบิ่งเขามาสนับสนุนช่อง นะครับเนาะก็ ติดตามไปเรื่อยนะครับ
ครับผม
อ่าพอกันคลิปใหม่เนาะ
ครับผม
ปีหกเจ็ดนี่ก็ ปีหกแปดด้วยครับก็อวยพรให้
อาจจะ อาจ
สุขภาพแข็งแรงสุขคนนะครับเด้อสุขภาพแข็งแรงแล้วกันเราไม่รวยกันเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าพอกันคลิปใหม่คลิปต่อไปครับจิมมี่สวัสดีครับ